ทำขนมมา 19 ปีมีอะไรที่ยังใช้เหมือนเดิมและยังสามารถต่อยอดไปได้ จะบอกว่าการที่วันนี้เราจะมีธุรกิจประเภทขนมเนาะแล้วมันสามารถต่อยอดแล้วก็ next step ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันคือความรู้ที่เรามีแล้วมันสามารถประยุกต์ใช้ได้ตลอด เช่น ยกตัวอย่างถ้าคุณมีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมเก่ง คุณเป็นคนเก่งในการทำขนม คุณต้องหาทุกๆ know how มาเป็นจิ๊กซอว์ของคุณทุกๆ ความรู้มาเป็นจิ๊กซอว์ของคุณเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถดันตัวเองนะคะในการทำขนมแล้วก็ขายได้ดีขึ้น หรือว่าถ้าวันนี้คุณบอกว่าฉันถนัดมากเลยในการที่จะแบบขายของบางคนอาจจะถนัดขายของ คุณอาจจะต้อง เฟ้นหา Product ที่มันตอบโจทย์ในทุกๆ กลุ่มเป้าหมายให้ได้มากขึ้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะเราจะมีแค่ Product ตัวเดิม เชื่อไหมว่า Product เดิมอ่ะมันอาจจะขายได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ Product ใหม่ที่มักจะมาตีตลาด Product เดิมก็คือเขาทำสินค้าพวกนั้นน่ะได้ดีกว่าแล้วก็แตกต่างมากกว่านะคะ จะบอกว่าสิ่งที่จะทำให้เราสามารถโฟกัสไปได้นะคะในการทำมาได้หลาย ๆ ปีคือความรู้ชุดใหม่ ๆ นะคะ ชุดเดิมเรียนรู้นะคะ ปรับปรุงทำให้ดีขึ้นชุดใหม่ ๆ เรียนรู้ก็ทำให้เร็วนะคะทำให้ไวเพราะว่าณปัจจุบันน่ะความรู้ที่อยู่บนโลกออนไลน์อ่ะมาไวไปไวนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะ ตั้งใจนะคะ เรียนรู้แล้วก็จะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้แน่นอน